นี่นะครับพบผมนั่นเองนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าที่ผมไม่อัดคลิปนานก็เพราะว่า ตัวเกมไม่ใช่ตัวแอป ที่อัดคลิปของผมเนี่ย มันเกิดเสียมาขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชดเชยให้ นิดหน่อยนะฮะ ก็นั่นแหละ นี่นะฮะ เราก็จะมา ทำอะไรดี ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะ ใครที่อยากให้ผมเนี่ยทำอะไร ในเกม Minecraft กับใคร บอกมาได้ นี่ก็คือวิธีการมาปั๊มท็อตแบบถูก สดนะฮะอือหือปั๊มกันไปเรื่อยๆ ปั๊มกันจนตายอะ ชุบ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บประเด็นนะขอลดเสียงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงกันเพราะว่าผมพูดเบาเหมือนกันนะตอนนี้ชึบ จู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 โอเคดิ เก็บปะ ทำอะไรดี งั้นคลิปแรกนี้ก็จะเป็น คลิป Minecraft นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการ ให้ ถามผมมาได้นะฮะ กี่ข้อก็ได้คนละกี่ข้อก็ได้แล้วแต่ ซึ่งแน่นอนให้ถามกันมาแบบฟรีๆไม่เสียตังค์เออแล้วใครคิดตังค์บ้างวะ ช่างมันมีมุกอีกอันนี้ ก็นะฮะใครที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับผมเนี่ย ก็จะ เออเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวแค่วางท็อตอันเดียวนี้ เกิดเรื่องเลย เออช่างมัน ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมเนี่ยก็ทิ้ง คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะเขียนว่าแฮชแท็ก นบ เกมเมอร์นะฮะ โอเค เขียนว่า นบอย่างเดียวนะฮะ N O P อย่างเดียวก็ได้นะฮะหรือตัว N กับ G นะฮะ N G N G โอเคง่ายๆไม่มีอะไรนะฮะใครอยากถามอะไรผมถามมาได้แล้วเดี๋ยว เราก็จะ มาตอบกัน ช่วงว่างแล้วกัน เออช่วงว่าง ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะฮะวันนี้ก็มาอัดคลิปเล่นๆก่อน เอายังจะปั๊มท็อตอีก ยังจะปั๊มกับท็อตอีก ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เราไปเกม Minecraft มันสร้างมา เนี่ยเดี๋ยวดูชึบ ดูนะ ชุบซอยโอ เนี่ยดูปุ๊บระวังปุ๊บ ทุบนะฮะ เนี่ยมันแตกหมดแล้ว แล้วไอ้นี่มันจากไหนอะ มันคือเศษซากหรือไง มันดีน้องไก่ เราต้องดูแลนะ เดี๋ยว ไม่ได้ บูชาเหมือนเทพแล้ว โอ้ ท่านเป็นเทพประจำใจของผม <laughs> ไก่ดีแม่ง ยิงวะ แค่วางนิดเดียวนี่ก็วิ่งแล้ว โอ้ย เป็นไรมากปะ งั้นเดี๋ยวเราจะ ลากไก่ครับ ลากไก่ รักไก่นะ รักไก่ ผมเป็นพวกที่ชอบรักไก่นะ เอ้า วิ่งหมด แล้วกูเอาไก่ทางไหนมานั่นน่ะ เอา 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 ไม่เข้าใจจริงๆนะ ผมเป็นพวกรักไก่นะ รักไก่นะ ไม่ได้รักไข่ นี่ ผู้ชายยันเรียบร้อย ชิบวางไว้เป็นมุมเป็นมุมเลย โอ้ เจ้าจงให้หวยข้าหน่อย หนึ่งตัวก็ดี สองตัวก็ได้ สามตัวยังพอว่า กูทุบแป๊บ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรนะฮะ ก็บอกกันมาได้นะฮะ ก็ ทิ้ง ไว้ใต้คอมเมนต์วันนี้นะฮะ ก็โอเค มาบอกแค่นี้นะว่าที่ผมไม่ได้ ลงคลิปก็เพราะว่าตัว F อัดคลิป ตัวเกมแอปอัดคลิปเนี่ย ดันเกิดเสีย เกิดเสียปุ๊บ ผมก็ต้องไป ลบแล้วโหลดใหม่ แล้วพอมันโหลดรอบนั้นอ่ะ มันคือโหลดไม่ได้เว้ย พอโหลดไม่ได้ปุ๊บ ผมก็เลยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยมาโหลดใหม่ทีหนึ่ง ก็ได้แล้วนะ ก็ผ่านมา โอ้ นานอยู่ หลายอาทิตย์แล้ว ไม่รู้ครบเดือนยัง เอ้า เมื่อกี้ทุบจะเสร็จแล้ว เอ้า เฮ้ย หรือใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ ก็บอกมาได้ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ลองพยายามโหลดมาดู ถ้าไม่มีก็ ขออภัยแล้วกัน บอกมาได้นะใต้คลิปเนี่ย เมื่อกี้ทุบจะเสร็จอยู่แล้ว แล้วเราไปทำอะไรเนี่ย ก็ อาจจะมีการไปแคสกับเคเกมมิ่งแน่นอน แน่นอนครับ ไม่รู้วันไหนแหละครับ แต่ที่รู้ครับ แน่นอนครับ ต้องมีการไปแคสด้วยกันแน่นอน ชึบชึบชึบทุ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 บ ชึบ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  เอาเซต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 แตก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  แตกทุบจนทอดหักแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้โอเค โอเค เจ้าไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เราต้องบูชายันไก่กันหน่อย แล้วก็จบคลิปนี้กันไป โอ้ย รู้ไหมนี่มันทุบยาก ยังจะไปวางอีกเอ้ย ใครวางอย่าให้รู้นะใครวาง ผมนี่ว่าวาง <laughs> มีมุกอีกวันนี้ ถ้าเสียงเบายังไงก็ขออภัยนะพอดี ตอนนี้ยังไม่ว่างเท่าไหร่นะฮะ ต้องงดระงับใช้เสียงนิดๆหน่อยๆนะฮะผม ชึบ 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 เผื่อจะมีไก่สักตัวตกมาอยู่ในนี้นะ ชึบ ไก่ออกไข่ไหม ไก่อะไรออกไข่ ไก่ทุกตัวปะออกไข่ เออ แล้วจะถามทำไมวะ บูชายันเก้าอี้ได้ก็ดี เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์จงบอกข้าว่าพรุ่งนี้หวยออกอะไร ข้าจะได้ไปซื้อ เอ้ย แล้วข้าจะได้หาเกมมาให้อีก เกมมาคราวนี้ซื้อมานะฮะ ไม่ได้อะไรนะ iPhone มันไม่มีการโหลดมาให้นะครับ มันโหลดยากชิบหายเลย ต้องซื้ออย่างเดียว แงะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ